大家好สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาจีนกับเหล่าซื่อถิง วันนี้มาพบกับเหล่าซื่อถิงถิงอีกแล้วนะคะ วันนี้เหล่าซื่อจะมาสอนในหัวข้ออะไรนักเรียนรู้ไหมเอ่ย หัวข้อในวันนี้ก็คือเชิงปิ้งเจิ้งจ้วงค่ะ เชิงปิ้งเจิ้งจ้วง แปลว่าอาการป่วย ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นักเรียนต้องทำร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ห้ามป่วยเป็นอันขาดเลย วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าอาการป่วยในภาษาจีน พูดว่าอย่างไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์พร้อมๆกันนะคะ我们一起学习生词。第一，感冒，感冒，跟老师读，感冒，感冒，感冒แปลว่าเป็นหวัดค่ะเสี่ยอีเกอร์คำต่อไปค่ะ โถเถิง โถเถิง跟老师读โถเถิง โถเถิง โถเถิงคืออาการปวดหัวนั่นเองค่ะเสี่ยอีเกอร์ ตู้จื่อเถิง ตู้จื่อเถิง ตู้จื่อเถิง跟老师读肚子疼肚子疼ตู้จื่อเถิงแปลว่าอะไรคะนักเรียน ลองตอบพร้อมๆกันสิคะ ตู้จื่อเถิงแปลว่าปวดท้อง ถูกต้องค่ะเสี่ยอีเกอร์คำต่อไปนะคะ นักเรียนดูจากรูปพอจะรู้ไหมเอ่ยว่าคนในภาพเขาเป็นอะไรอ่ามีคำแปลภาษาไทยด้วย คำนี้แปลว่าเป็นไข้ใช่ไหมคะ เป็นไข้ในภาษาจีนพูดว่าฟาเซาฟาเซาฟาเซา跟老师读发烧发烧发烧แปลว่าเป็นไข้ค่ะเสี่ยอีเกอร์คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นักเรียนลองดูซิว่าในรูปเขากำลังทำอะไรเอ่ยอ่ามีคนไออยู่ใช่ไหมคำว่าไอในภาษาจีนพูดว่าอย่างไงนักเรียนรู้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวลองมาออกเสียงพร้อมๆกับเราซื้อเลยค่ะเขอโซ่เขอโซ่เขอโซ่跟老师读咳嗽咳嗽แปลว่าไอค่ะเสี่ยอีเกอร์คำศัพท์คำต่อไปค่ะ跟老师读两遍呕吐呕吐โอทู่แปลว่าอาเจียนค่ะ เดี๋ยวเราออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ โอทู่ โอทู่ อาเจียน มาถึงคำศัพท์คำสุดท้ายแล้วนะคะ ลาตู้จืลาตู้จืลาตู้จื跟老师读拉肚子拉肚子ลาตู้จืแปลว่าอะไรคะ ลาตู้จืแปลว่าท้องร่วงค่ะ เด็กๆได้เรียนคำศัพท์กันไปครบแล้วนะคะ ต่อไปเหล่าซือจะสอนประโยคง่ายๆค่ะ เป็นการถามอาการป่วยของเพื่อนๆ แล้วเราก็สามารถตอบได้ด้วยนะคะว่าเราป่วยเป็นอะไร ต่อไปเราต้องใช้ภาษาจีนในการถามแล้วก็ตอบกับคุณหมอแล้วนะคะ ประโยคที่เหล่าซือจะสอนในวันนี้ก็คือ你哪里不舒服你哪里不舒服你哪里不舒服แปลว่าคุณไม่สบายตรงไหน คุณมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ เวลาเราตอบเราก็ตอบว่าวอตามด้วยอาการที่เรากำลังเป็นอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ถ้าสมมติว่ามีคนถามเราว่าหนีหนาหลี่ปู้ชูฝูหนีหนาหลี่ปู้ชูฝูในตัวอย่างประโยคตอบว่า我感冒了我感冒了我感冒了แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเป็นหวัดนั่นเองใช่ไหม เขาบอกว่าเขาเป็นหวัดแล้ว ตอนนี้เขาเป็นหวัดใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่ามีคนมาถามเราแบบนี้ เรามีอาการยังไง เราสามารถตอบเขาไปได้เลย ตอบวอตามด้วยอาการที่เราเป็นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูประโยคถัดไปนะคะ ตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคคำถามกันนะคะ ประโยคคำถามเขาถามว่าหนี่หนาหลี่ปู้ซูฝูหนี่หนาหลี่ปู้ซูฝูเมื่อกี้เราซื้อบอกไปแล้วใช่ไหมคะหนี่หนาหลี่ปู้ซูฝูแปลว่าอะไร ในที่นี้เขาตอบว่า我发烧了我发烧了เขาบอกว่าเขาเป็นไข้ เขามีอาการเป็นไข้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองมาดูประโยคถัดไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวลองดูกันอีกประโยคนึงนะคะ ประโยคนี้ถามเหมือนเดิมเลยค่ะหนี่หนาหลี่ปู้ชูฝูหนี่หนาหลี่ปู้ชูฝูนักเรียนลองออกเสียงตามเหล่าซือกันนะคะเกินเหล่าซือตู่หนี่หนาหลี่ปู้ชูฝูหนี่หนาหลี่ปู้ชูฝูหนี่หนาหลี่ปู้ชูฝูแปลว่าคุณไม่สบายตรงไหน คุณมีอาการเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ ประโยคนี้เราสามารถเอาไว้ถามเพื่อนได้ เวลาเห็นเพื่อนที่มีอาการไม่ค่อยดีเหมือนอาการไม่สบายเราสามารถใช้ประโยคนี้ถามได้นะคะ ในประโยคตัวอย่างเขาตอบว่า我肚子疼了我肚子疼了แปลว่าฉันปวดท้อง ตอนนี้ฉันมีอาการปวดท้องนะคะ เอาละค่ะ เราก็เรียนทั้งคำศัพท์และประโยคจบไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นเวลาการทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะ นักเรียนดูบนสไลด์นะคะ แบบฝึกหัดของเราซื้อไม่ยากเลย มีทั้งหมดแค่ห้าข้อเอง ด้านขวามือจะเป็นภาษาจีน แล้วก็มีช่องว่างเว้นใช่ไหมคะ เราซื้อจะให้นักเรียนไปเลือกคำศัพท์ภาษาไทย มาใส่กับภาษาจีนให้ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนทั้งคำศัพท์และบทสนทนาไปแล้ว คราวนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าอาการป่วยต่างๆในภาษาจีนพูดว่ายังไงกันบ้าง ถ้าไปหาคุณหมอคราวนี้ลองพูดเป็นภาษาจีนกับคุณหมอดูนะคะ วันนี้เราซื้อก็มีแบบฝึกหัดฝากให้นักเรียนทำด้วยทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ลองลองทำกันดูว่านักเรียนตอบถูกหมดหรือเปล่า แล้วก็ฝากไปทบทวนคำศัพท์ที่เรียนไปในวันนี้ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เวลาเราซื้อหมดแล้วค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ ใจเจียน